ครับ ได้บุญได้กุศลทางด้านนี้นะครับ
สุโข ปุญญสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้วันนี้เป็นวันเสาร์ วันเสาร์วันที่ห้า เรียกว่าเสาร์ห้านั่นเอง เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมวันเสาร์ห้าวันนี้ ออกมานอกสถานที่มาร่วมบุญกุศลเนื่องในโอกาสวัน ทอดกฐิน ที่วัดวชิรธรรมาวาส อยู่ในพื้นที่ แขวงขุมทองเขตลาดกระบังนั่นเองนะครับผม สำหรับวัดวชิรธรรมาวาสนี้เป็นวัดที่สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วัดตั้งอยู่ใน ถนนขุมทองลำต้อยติ่งก็หมายความว่าจะมีถนนหลักผ่านหน้าวัด ซ้ายมือก็ไปพื้นที่เขตลาดกระบังขวามือก็ไปวัดลำต้อยติ่งวัดใหม่กระทุ่มล้ม ขนส่งพื้นที่สี่ในเขตหนองจอกนั่นเอง ตรงกลางนี้จะมีถนนเข้าวัดประมาณสองกิโลเศษนะครับผม วันนี้เป็นวันบุญวันนี้เป็นวันเสาร์ห้า เป็นวันทอด กฐินนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวในห่วงช่วงเวลาบ่ายๆนั้น ก็จะ เริ่ม พิธี ทอดกฐินนะครับผม วัดนี้เป็นวัดที่กำลังสร้าง พัฒนาภูมิทัศน์นี่แหละครับผม มี ขุดสระน้ำนะครับผม ขุดสระน้ำพื้นที่ของวัดก็ประมาณสี่สิบไร่ โดยประมาณนะครับผม ด้านหน้านั้นติดถนนขุมทอง อย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้น ส่วนด้านหลัง ของวัดนั้นติดกับคลองหลวงแพ่งนั่นเอง ภาพที่ทุกท่านกำลังได้ชมนี้เป็น พระอุโบสถของทางวัดกำลังก่อสร้างนะครับผม กำลังก่อสร้างพระอุโบสถวันนี้เป็นวันกฐินก็มีชาวฟ้าชาวสวรรค์นี่แหละครับผม ทั้งพี่น้องผู้ใจบุญสุนทานมาร่วมบุญร่วมกุศลพี่น้องใจบุญสุนทานทั้งหลายมาเปิดโรงทานอาหารนี่หลากหลายนะครับผม ป้ายนี้เป็นป้าย บอกบุญแด่ชาวฟ้าชาวสวรรค์ให้ มาร่วมสร้างอุโบสถสองชั้นเพื่อจะได้ถวายเป็นพระราชกุศล แด่ พระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่าล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าขออภัยล้นเกล้ารัชกาลที่สี่นั่นเองนะครับผม พระอุโบสถสองชั้นนี่แหละครับผม เพราะสถานที่แห่งนี้จะเป็นศูนย์รวมจิตใจ ของพี่น้องชาวไทยชาวพุทธ ทั้งในพื้นที่และก็ต่างพื้นที่ก็ดีเพราะว่าจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมด้วยนั่นเองนะครับผม วัดกำลังเริ่มพัฒนานะครับผมก็ขอกราบเรียนเชิญ พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน อยู่ดีมีแหงถ้าผ่านมาทางเส้นสามศูนย์สี่ เราก็เลี้ยวขวาปักหมุด มาทาง ขนส่งพื้นที่สี่วัดใหม่กระทุ่มล้ม วัดลำใต้ติ่ง แล้วก็ ตรงออกมาสักนิดหนึ่งจะเข้าพื้นที่แขวงขุมทองเขตลาดกระบังป้ายซ้ายมือจะมีทางบอก ป้ายของวัด นะครับผม ก็เข้ามาสักสองกิโลเศษก็จะถึงวัดพอดี ติดกับ คลองหลวงแพ่งนั่นเองนะครับผม อากาศกำลังเย็นในขณะห่วงช่วงเวลานี้นะครับผมวันนี้เป็นวันเสาร์ห้า เป็นวันสำคัญ ของทางเกี่ยวกับเรื่อง หลายๆวัดของเมืองไทยเราก็คงจะทำพิธี สำคัญในเรื่องของ พุทธาภิเษกวัตถุมงคลนั่นเอง พิธี ทอดกฐิน ก็จะ เริ่มต้น ช่วง บ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับผม แล้วก็เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเพราะว่า องค์สมเด็จพระสังฆราช พระองค์เสด็จมาเป็นประธาน ในพิธีทอดกฐิน ด้วยนั่นเองนะครับผม อยู่ดีมีแฮงก็พา ตนเองคนที่เรารักนี่แหละครับผม
เรียนเชิญเลยนะครับ
ครอบครัวมาเติมตะเกียงน้ำมันชีวิต ให้แก่ตนเองครอบครัวคนที่เรารักนี่แหละครับผม
ทางด้านทางด้าน
มาร่วม สละปัจจัย สร้างพระอุโบสถ เพื่อจะได้แล้วเสร็จเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั้งพื้นที่แล้วก็ทั้งประเทศก็ว่าได้นะครับผม
น่าจะมีมอเตอร์ไซค์ด้วยเปล่าไม่รู้นะครับวันนี้ ส่วนที่ต้องออกก็คือออกกำลังกายก็คือจักรยานนะครับ
เมื่อ เดินเข้ามาภายในวัดนะครับผมก็จะเห็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อีกสถานที่หนึ่งนะครับผมคือพระพุทธ พระพุทธภัทร มงคลมุนีนั่นเอง นะครับผม ประดิษฐานอยู่ มุมทางด้านนี้ นะครับผมเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาของศรัทธาญาติโยม วัดกำลัง สร้าง พระอุโบสถนั่นเอง จึงมีลูกนิมิตนี่แหละครับผมจะได้ทำบุญกัน พี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ทยอยทยอยกันเข้ามาร่วมบุญนี่แหละครับผม เรียกว่าเป็นชาวฟ้าชาวสวรรค์นั่นเอง โรงโรงทานแยะนะครับผมผู้ใจบุญสุนทาน ได้มาเปิดโรงทานกันเต็นหลังคาฟ้าๆนั่นแหละครับผม อิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจนั่นเอง โรงทานแยะนะครับเมื่อสักครู่ได้เดินดูก็มีอาหารหลากหลาย นะครับผม สำหรับมุมด้านหน้าทางเข้านี่แหละครับผมภายในวัดนี้ ก็คือสำนักงานวัดวชิรธรรมาวาส เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับผมเด่นเป็นสง่า คู่ฟ้าคู่แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของบ้านเรานั่นเองนะครับผม อากาศกำลังเย็นร่มรื่นนะครับ วัดกำลังกำลังพัฒนานั่นเอง ธงทิว ปลิวไสว นะครับผมเรียกว่ารับ ลมหนาวนั่นเอง พี่น้อง ศรัทธาญาติโยมที่เข้ามาร่วมบุญสำคัญครั้งนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับผมอิ่มอก อิ่มใจแล้วก็อิ่มกายด้วยนั่นเองนะครับผม ด้านหน้าสำนักงานประดิษฐานองค์พระศิวลีนะครับผมณชาลีติ องค์พระศิวลี เพื่อให้ศรัทธาญาติโยมได้กราบไหว้สักการะบูชาจะได้บังเกิดโชคลาภโภคทรัพย์นั่นเองนะครับผมจะได้ ดำเนิน รอยตามปฏิปทา องค์พระศิวลีนะครับผม ก็คือ บำเพ็ญบารมีทานนั่นเองนะครับผม จะว่าเป็นทานข้าวของเงินทอง หรือจะเป็นทาน นามธรรมก็คืออภัยทาน หรือทานทางน้ำจิตน้ำใจนั่นเองนะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้ กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับผม ในช่วงท้ายนี้ ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแหง นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสายไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงรวยรวย รวยแบบไม่มีเหตุผลนั่นเอง โดยทั่วหน้ากันเทิน สวัสดีครับสวัสดีครับผม